ในตำนานเรื่องเล่า ตัวเลข สามสิบ มักจะถูกจดจำในฐานะของราคาของการทรยศ สามสิบ เหรียญเงินที่แลกมาด้วยชีวิตและความเจ็บปวด มันย้ำเตือนว่า บางครั้งความน่ากลัวที่สุด ไม่ได้มาจากภูตผีปีศาจ แต่มาจากคนใกล้ตัวที่พร้อมจะหักหลังเราได้ทุกเมื่อ เพื่อผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย เรื่องราวของความไว้ใจที่ถูกทำลาย ยินดีต้อนรับสู่ย่ำค่ำย่ำขวัญ อี พี สามสิบ อย่างที่บอกไปว่า จุดเริ่มต้นของการทรยศ มักเกิดจากคำว่าไว้ใจ ไม่ว่าจะกับคนรู้จัก หรือกับคนแปลกหน้าที่เราเพิ่งเจอ เรื่องแรกคือประสบการณ์ของโจ หนุ่มโรงงานที่ออกไปตกปลาเพียงลำพัง และได้พบกับใครบางคน พูดคุยถูกคอราวกับเป็นเพื่อน ในเรื่อง เพื่อนคุยใต้ต้นก้ามปู เรื่องนี้เป็นเรื่องของโจ โจมันเป็นพวกบ้าตกปลามาก เลิกงานกะดึกทีไร แทนที่จะกลับไปนอน มันชอบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาที่ตกปลาต่อจนเช้า วันหนึ่ง โจเลิกงานประมาณตีสอง มันบอกว่าเพิ่งไปเจอหมายลับมาใหม่ เป็นคลองชลประทานส่งน้ำที่อยู่ท้ายซอยเปลี่ยวๆ ห่างจากหมู่บ้านคนพอสมควร โจขี่รถไปจอด แล้วก็เดินแบกคันเบ็ดฝ่าดงหญ้าลงไปที่ตลิ่ง บรรยากาศกลางคืนก็เงียบๆ ลมพัดเบาๆ ผิวน้ำนิ่งสนิทเหมือนกระจกดำ สะท้อนแสงจันทร์รางๆ โจเลือกทำเลใต้ต้นก้ามปูใหญ่ ปูเสื่อนั่ง เกี่ยวเหยื่อ แล้วก็เหวี่ยงเบ็ดลงไปในน้ำ ตูม เสียงตะกั่วกระทบน้ำดังก้องไปทั่ว แล้วความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง โจก็นั่งรอไปเรื่อยๆ สายตามองไปที่ทุ่นไฟที่ลอยนิ่งอยู่กลางน้ำ พลางสูบบุหรี่ฆ่าเวลา นั่งไปได้สักพัก ประมาณเกือบตีสาม โจก็ได้ยินเสียง จ๋อม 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 เสียงเหมือนมีคนเดินลุยน้ำ เลาะริมตลิ่งดังมาจากทางด้านซ้ายมือที่เป็นป่ารกๆ โจหันไปมอง แต่ความมืดทำให้มองไม่เห็นอะไร คงจะเป็นพวกหาปลาชาวบ้านมั้ง โจคิดในใจ เพราะแถวนี้ชาวบ้านชอบออกมาหาปลาตอนกลางคืนกันเยอะ เป็นเรื่องปกติ เสียงเดินลุยน้ำนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ห่างจากโจไม่กี่เมตร ในเงามืดข้างๆต้นก้ามปู แล้วก็มีเสียงผู้ชาย เสียงแหบๆใหญ่ๆ พูดขึ้นมา ได้ตัวบ้างหรือยังล่ะพี่ชาย โจสะดุ้งนิดหน่อย แต่ก็ตอบกลับไปตามมารยาท ยังเลยครับลุง เพิ่งจะมาถึงเนี่ย เงียบกริบเลย อ๋อ ช่วงนี้ปลามันเคี่ยว ต้องรอหน่อย เดี๋ยวตีสี่มันถึงจะเข้า เสียงนั้นตอบกลับมา ฟังดูเป็นกันเอง เหมือนเซียนปลาเจ้าถิ่น โจก็ชวนคุยต่อ แก้เหงา โดยที่สายตายังคงจ้องอยู่ที่ทุ่นไฟในน้ำ ไม่ได้หันไปมองหน้าคู่สนทนาตรงๆ เพราะมันมืด และคิดว่าแกคงนั่งตกอยู่ข้างๆ นั่นแหละ ลุงมาตกที่นี่บ่อยแหละครับ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก เห็นเงียบดี บ่อยสิ เสียงนั้นตอบ ข้าอยู่ที่นี่ อยู่มานานแล้ว ตั้งแต่คลองนี้ยังไม่ขุดลอกเลยมั้ง โห งั้นลุงก็ต้องรู้สิ ว่าตรงไหนปลาชุม โจถามขำๆ รู้สิ ตรงตอสะพานนั้นน่ะ ชุมนัก แต่ระวังหน่อยนะ น้ำมันลึก ไหลเชี่ยวด้วย พลาดตกลงไปเนี่ยขึ้นยากนะ โจพยักหน้า ครับลุง ผมก็กลัวเหมือนกัน ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งด้วย บทสนทนาก็ไหลลื่นไปเรื่อยๆ เรื่องเหยื่อสูตรไหนดี เรื่องดินฟ้าอากาศ จนกระทั่งโจเริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะตลอดเวลาที่คุยกัน โจไม่ได้ยินเสียงของการตกปลาจากฝั่งลุงแกเลย ไม่ได้ยินเสียงเหวี่ยงเบ็ด ไม่ได้ยินเสียงรอกหมุน ไม่ได้ยินเสียงวางคันเบ็ด มีแต่เสียงพูดที่ดังมาจากความมืดข้างๆ แล้วจู่ๆ เสียงลุงแกก็เปลี่ยนไป จากที่คุยเรื่องปลาอย่างสนุกสนาน แกก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ เย็นเยือกและเศร้า คืนนี้ น้ำเย็นดีเนอะ โจชะงัก ครับ ก็ ก็เย็นดีครับ ลมพัดสบายสบาย ไม่ใช่ลม ข้าหมายถึงในน้ำน่ะ มันเย็น เย็นจนปวดกระดูกไปหมดแล้ว โจเริ่มแปลกใจ เพราะคำพูดลุงมันดูแปลกๆ ลุง ลุงหนาวเหรอครับ ขึ้นมาผิงไฟไหม หรือจิบยาดองหน่อยไหม โจพยายามถามด้วยความหวังดี พยายามจะมองฝ่าความมืดไปดูว่าลุงแกอยู่ตรงไหน แต่ตรงนั้นมันมืดสนิท มองไม่เห็นแม้แต่เงาคน ด้วยความสงสัย โจตัดสินใจหยิบไฟฉายคาดหัวที่คอ กดเปิดไฟแล้วหันขวับไปทางต้นเสียงทันที พรึบ ลำแสงไฟฉายสว่างจ้า สาดเข้าไปที่พงหญ้าข้างต้นก้ามปู ว่านเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น ไม่มีคันเบ็ด ไม่มีกระติกน้ำ ไม่มีร่องรอยของคนเลย โจใจหายวาบ อ้าว ลุง ลุงไปไหนแล้ว เขาพยายามส่องไฟหาไปรอบๆ คิดว่าลุงแกอาจจะเดินไปฉี่ หรือเดินกลับไปแล้ว แต่สิ่งที่โจเห็น บนพื้นดินริมตลิ่ง มันมีรอยเท้า แต่ไม่ใช่รอยเท้าคนเดินบนบก มันเป็นรอยเท้าเปียกๆ ที่เดินขึ้นจากน้ำ เดินตรงมาที่ข้างเสื่อของโจ และรอยเท้านั้นมันก็หยุดอยู่แค่นั้น ไม่มีรอยเท้าเดินกลับลงไปในน้ำ และไม่มีรอยเท้าเดินต่อไปที่อื่น มันหยุดอยู่ตรงจุดที่เสียงนั้นดังขึ้นมาเมื่อกี้
และในวินาทีนั้นเอง คันเบ็ดของโจที่วางอยู่ ก็เกิดอาการกระตุกอย่างรุนแรง วูบ ปลายคันเบ็ดโค้งลงไปแทบจะทิ่มน้ำ รอกกรีดเสียงดังลั่น กริ๊ง สัญชาตญาณนักตกปลาทำให้โจเผลอคว้าคันเบ็ดแล้ววัดสวนทันที ควับ มันหนักมาก หนักเหมือนเกี่ยวท่อนไม้ขนาดใหญ่ใต้น้ำ โจพยายามรั้งคันเบ็ดไว้ แต่สิ่งที่อยู่ใต้น้ำมันมีแรงมหาศาล มันดึงสายเอ็นตึงเปรี้ย และพยายามลากโจลงไปในน้ำ โจส่องไฟฉายตามสายเอ็นลงไปในน้ำเพื่อจะดูว่าปลาอะไร และภาพที่เขาเห็นลอยปลิ่มๆอยู่กลางผิวน้ำตรงจุดที่ทุ่นไฟเคยลอยอยู่ มันไม่ใช่ปลา แต่มันคือหัวคน ศีรษะของผู้ชายผมยาวรุงรัง ลอยอยู่เหนือน้ำ ผิวขาวซีดจนเขียว และที่ปากของเขาคาบตะขอเบ็ดของโจเอาไว้แน่น ใบหน้านั้นค่อยๆเงยขึ้นมาจากน้ำสู้แสงไฟ เป็นใบหน้าของผู้ชายแก่ๆที่บวมอืด ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า เขาจ้องมองมาที่โจ แล้วค่อยๆ ฉีกยิ้ม ฮ่าฮ่า ได้ตัวแล้ว เสียงหัวเราะแหบพร่าดังมาจากปากที่คาบเบ็ดอยู่ โจสติหลุดกระเจิง เขาโยนคันเบ็ดทิ้งลงน้ำทันที เฮียเอ้ย ลุงแม่งเล่นกูละไง โจหันหลังวิ่งไม่คิดชีวิต ทิ้งทั้งรถมอเตอร์ไซค์ ทิ้งทั้งอุปกรณ์ตกปลา วิ่งฝ่าความมืดกลับไปที่ถนนใหญ่ วิ่งจนขาขวิด ล้มลุกคลุกคลาน เขาไม่กล้าหยุดจนกระทั่งไปเจอป้อมยามหน้าหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ห่างออกไป รุ่งเช้า โจต้องขอให้เพื่อนๆที่ทำงาน ขับรถกระบะไปเป็นเพื่อน เพื่อไปเอารถมอเตอร์ไซค์กลับคืนมา สภาพที่เกิดเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่ที่เดิม อุปกรณ์ตกปลายังอยู่ครบ แต่คันเบ็ดของโจ หายไปแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นพอเห็นพวกโจมามุงมุมกันก็เข้ามาถาม พอโจเล่าให้ฟัง ป้าคนหนึ่งก็พูดขึ้น โอ้ย ไอ้หนุ่ม ไปนั่งตรงต้นก้ามปูนั่นเหรอ ตรงนั้นน่ะ ปีที่แล้วมีลุงคนหนึ่งแกมาหาปลา แล้วเป็นตะคริวจมน้ำตาย ศพแกไปติดตรงตอม่อสะพานนั่นแหละ แกเฮี้ยนนะ ใครๆที่ไปตกปลาแถวนั้นตอนดึกๆน่ะ แกชอบขึ้นมานั่งคุยเป็นเพื่อน บางทีก็มาแย่งเบ็ด โจฟังแล้วหน้าซีด ยกมือไหว้ขอขมา มันบอกว่ามันยังจำความรู้สึกตอนที่วัดเบ็ดได้แม่น น้ำหนักที่ปลายสาย มันไม่ใช่แรงสู้ของปลา แต่มันเป็นน้ำหนักของคนที่พยายามจะดึงให้มันลงไปอยู่เป็นเพื่อนในน้ำที่หนาวเย็นนั้นต่างหาก
จากเพื่อนคุยริมคลองที่มาแต่เสียง เราย้ายเข้ามาสู่เมืองกรุง ที่ซึ่งภาพจะเป็นตัวเล่าเรื่อง บางครั้งสายตาของเราก็ไว้ใจไม่ได้ เพราะสิ่งที่เห็นว่าว่างเปล่าในกระจกเงา อาจจะสะท้อนความจริงอีกอย่าง เรื่องราวของนัทกับการออกกำลังกายตอนตีหนึ่ง ในเพื่อนวิ่งลู่ข้างๆ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของนัท นัทพักอยู่คอนโดย่านรัชดา เป็นคอนโดตึกสูงที่มีฟิตเนสเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ที่ชั้น ห้า นัทมันเป็นพวกนอนดึก เลิกงานกลับมาก็ สี่ห้า ทุ่มแล้ว พอมันอยากออกกำลังกาย มันเลยชอบลงไปวิ่งตอนตีหนึ่งหรือตีสอง เพราะเวลานั้นคนน้อยดี ไม่ต้องแย่งเครื่องเล่นกับใคร บางคืนนี่ครองฟิตเนสคนเดียวเลย ฟิตเนสที่นี่ผนังฝั่งหนึ่งจะเป็นกระจกใสบานใหญ่ มองออกไปเห็นสระว่ายน้ำที่มืดสนิท ส่วนผนังอีกฝั่งจะติดกระจกเงาบานใหญ่ยาวตลอดแนว เพื่อให้คนเล่นเวทได้ดูกล้ามตัวเอง คืนวันหนึ่ง นัดลงไปวิ่งตอนประมาณตีหนึ่งครึ่ง บรรยากาศเงียบกริบ แอร์เย็นฉ่ำ มีเสียงเพลงเบาๆจากลำโพง นัดเลือกวิ่งที่ลู่วิ่งเครื่องริมสุด ติดกับผนังกระจกใส โดยหันหน้าเข้าหากระจกเงา มันก็เสียบหูฟัง เปิดเพลงมันๆ แล้วก็เริ่มวิ่งไปตามจังหวะ วิ่งไปได้สักพัก เหงื่อเริ่มซึม นัดก็สังเกตเห็นความผิดปกติทางหางตา ลู่วิ่งเครื่องข้างๆที่ว่างเปล่าอยู่ จู่ๆล่าจอมันก็สว่างขึ้นมาเอง ติ๊ด เสียงปุ่มกดดังเบาๆ แล้วสายพานของลู่วิ่งเครื่องนั้นก็เริ่มหมุน นัดถอดหูฟังออกข้างหนึ่ง หันไปมอง เครื่องมันทำงานเอง ตัวเลขความเร็วค่อยๆขยับจากหนึ่งเป็นสองเป็นสาม สงสัยเครื่องรวนมั้ม นัดคิดในใจ เพราะเครื่องไม้เครื่องมือในส่วนกลางมันก็ไม่ได้ใหม่มาก ใช้งานทุกวัน ระบบอาจจะรวนบ้างแหละ นัดคิด ก็ไม่ได้สนใจอะไร ใส่หูฟังกลับ แล้วก็วิ่งต่อ แต่สักพัก ความเร็วของเครื่องข้างๆ มันก็เพิ่มขึ้นอีกเอง จากเดินช้าๆ กลายเป็นจ็อกกิ้ง เสียงสายพานหมุน ครืด ดังแข่งกับเสียงเพลงในหูของนัท และที่น่าขนลุกคือ นัทเริ่มรู้สึกเหมือนมีลม ลมที่เกิดจากการเหวี่ยงแขนของคนวิ่ง พัดมาโดนแขนขวาของนัทเป็นจังหวะจังหวะ วูบ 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 ทั้งๆที่เครื่องข้างๆนั้นไม่มีใครอยู่เลย นัทเริ่มไม่ดีแล้ว เขาพยายามมองตรงไปข้างหน้า มองเข้าไปในกระจกเงาบานใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า ในกระจกเขาเห็นตัวเองกำลังวิ่งอยู่ และเขาก็เห็นลู่วิ่งเครื่องข้างๆในกระจกด้วย ในตอนแรกมันก็ว่างเปล่า แต่พอนัดวิ่งไปเรื่อยๆ ด้วยความเหนื่อย สายตาเขาเริ่มพร่ามัว ภาพในกระจกมันเริ่มมีเงา เขาเห็นเป็นเงาจางๆของผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างสูง กำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งเครื่องข้างๆนั้น นัดสะดุ้ง รีบหันขวับไปมองของจริงทันที
ว่างเปล่า ลู่วิ่งเครื่องนั้นยังคงทำงานอยู่ สายพานหมุนติ้ว แต่ไม่มีคน ตาฝาด สงสัยจะเหนื่อยจัด นัดบอกตัวเอง มือไม้เริ่มเย็น เขาหันกลับมามองกระจกอีกครั้ง คราวนี้ เงาของผู้ชายคนนั้นมันชัดขึ้นกว่าเดิม เขากำลังวิ่ง วิ่งด้วยความเร็ว เสื้อกล้ามสีแดงชุ่มไปด้วยเหงื่อ หน้าตามุ่งมั่น และที่สำคัญ เขาไม่ได้มองไปข้างหน้า แต่เขากำลังหันหน้า มองมาที่นัดในกระจก นัดตัวแข็งทื่อ ขายังคงสับขาไปตามลู่วิ่ง แต่ใจมันหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้ว ผู้ชายในกระจกคนนั้น วิ่งไป จ้องนัดไป แล้วเริ่มยิ้ม แล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าของเขาก็ดังขึ้น ตึง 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 มันไม่ใช่เสียงจากในหูฟัง แต่มันเป็นเสียงฝีเท้าที่หนักและดัง ดังมาจากลู่วิ่งเครื่องข้างๆ ที่ว่างเปล่านั้น เหมือนมีมนุษย์ล่องหนกำลังกระแทกเท้าลงบนสายพานอย่างแรง นัดตกใจจนทำอะไรไม่ถูก จะกดหยุดเครื่องตัวเองก็มือสั่น ทันใดนั้น ผู้ชายในกระจกก็เริ่มเร่งความเร็วขึ้นอีก เขาซอยเท้าเร็วขึ้น เร็วขึ้น เสียงสายพานข้างๆตัวนัดก็ดังรัวเร็วตามไปด้วย ตึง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  นัดรู้สึกเหมือนเขากำลังถูกท้าทาย ถูกไล่ล่า หยุดนะเว้ย นัดตะโกนลั่น เอื้อมมือจะไปกดปุ่ม Emergency Stop ของเครื่องข้าง เครื่องข้างหยุดทำงานทันที สายพานค่อยๆ ชะลอลง แต่ภาพในกระจก ผู้ชายคนนั้นยังไม่หยุดวิ่ง เขายังคงวิ่งอยู่บนสายพานที่หยุดนิ่งในกระจก วิ่งด้วยความเร็วเท่าเดิม และหันมาหัวเราะใส่นัด วินาทีนั้นนัดสติแตกแล้วครับ กระโดดลงจากลู่วิ่งตัวเองจนเกือบจะล้ม เขารีบคว้ากระเป๋า แล้วก็วิ่งไปที่ประตูทางออก แต่ตอนที่มือกำลังจะผลักประตูบานนั้น เงากระจกของประตูบานนั้น สะท้อนให้เห็นว่า เงานักวิ่งเสื้อกล้ามสีแดงยังคงวิ่งอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือลำตัวของเขายังคงวิ่งตรง และส่วนของลำคอมันกลับผิดรูปเพื่อหันมามองนัด นัดวิ่งหนีออกมาจากฟิตเนสแบบไม่คิดชีวิต ลงลิฟต์ไปหานิติบุคคลกะดึกข้างล่าง เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ยามกับนิติฟังด้วยอาการสั่นเป็นเจ้าเข้า พี่ยามกับนิติมองหน้ากัน แล้วทางนิติก็เช็คกล้องวงจรปิดในส่วนของห้องฟิตเนส ในห้องปกติว่างเปล่า ไม่มีใคร และทางนิติได้ย้อนช่วงเวลาในตอนที่นัดเข้าไป ในกล้องวงจรปิดก็เห็นว่านัดอยู่ในห้องนั้นคนเดียว
จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของเพื่อนที่มาปรากฏตัวในเวลาที่เราไม่ได้เชิญ เรื่องราวร้ายๆ หรือสิ่งที่น่ากลัวเหมือนใน อี พี สามสิบ นี้ ขอให้มันจบลงแค่ในคลิป และทิ้งมันไว้กับปีเก่า ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ ใครที่กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับต่างจังหวัด เช็คสภาพรถให้พร้อม มีสติ และแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด สามสิบ อี พี ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปในปีหน้าด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ